สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับได้ป๊อปคอร์นนะครับเอามาลองดูว่าอันนี้นี่คือดีนะ ต้องขุดหลุมก่อนนะ มันกินง่าย แต่ผมทำให้มันยากไงเคยกินปะเดี๋ยวผมทำให้กิน เราต้องกินนะจริงๆอันนี้กินได้จริงๆนะอันนี้อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับน้องๆก็ไม่มีอะไรมากมายนี่ป๊อปคอร์นของยี่ห้อนี้แล้วก็อันนี้นะเห็นปะมันมีอันนี้เห็นปะน้องๆแล้วในนี้นะก็มีวัตถุกันไฟแล้วก็ไม้ขีดเนาะจริงๆมันง่ายแหละแต่ผมทำให้มันยากเฉย
ตกใจหมดเลย
ซ้อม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 จุดนะครับแล้วก็นี่นะครับวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะน้องๆแป๊บเดียวอันนี้ก็สำหรับแบบอ่าสำเร็จรูปก็คือแบบสามารถที่แคมปิ้งได้เลยไปในปงในป่าก็ซื้อได้ครับอันนี้กินได้นะไม่ใช่ของไม่ใช่เอามาเล่นมาอะไรนะอันนี้ของกินได้จริงนะ
Original
ขยันพูดซะด้วยอันนี้ให้แก้วบอกอ่ะแก้วอันนี้อ่านว่าอะไร
อะไรโนฮา
มันค่อยๆเดือดขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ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 ขึ้นเรื่อยๆนะ
สะดวกสบายแต่มึงทำลำบากมาก
จริงจริงๆของมันมันทำที่บ้านก็ได้ทำในห้องก็ได้แต่จริงๆอ่ะผมทำให้มันลำบากไงของมันสบายจริงเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว อันนี้มันดีอย่างหนึ่งคือเราอันนี้เสร็จใช่ป่ะเราก็ถมได้เลยจริงๆอ่ะในบ้านก็ได้เห็นป่ะที่ผมทำขุดไว้อย่างเงี้ยเห็นป่ะก็ฝังไปเลยมันจะไม่ต้องเป็นอะไรนี่โอ้ย
โอ้โห
ของจริงนะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้
สุดยอดสวยมากครับสีสวยแล้วน่ากินมากด้วยครับทุกคน
อ่ะแก้วลองบอกว่าดีหรือเปล่าพูดดิอ่ะพูดในกล้อง
นี่นะสวยมากค่ะ
อ่ะพูดยาวๆพูดยาวๆพูดเกี่ยวกับอันนี้
อันนี้โอ้โหค่ะโอ้โหสวยมากนะคะให้ให้ไอ้ให้โอนุนพี่เมื่อนะบอกโอนุนนี่เนอะ
อ่ะลองกินดูลองชิมดูครับ
นี่
อืม อร่อยนะครับกินได้จริงนะครับ
อร่อยมากค่ะ
มันมีทั้งหมดสามรสนะครับถ้าใครอยากจะชอบก็ยี่ห้อนี้เลยที่ผมขึ้นให้จับเลยจับได้เลยไม่ร้อนแล้วจับเลย ได้